คันเจ้าขึ้นขี่ช้างกั้งห่มสับประทน อย่าได้ลืมคนจน ผู้ขี่ควายค้อนกล้า คันเจ้าขึ้นขี่ช้าง กั้งห่มเป็นพญา อย่าได้ลืมชาวนา ผู้แห่นำตีนช้าง กราบสวัสดีพี่น้องที่รักควายไทยทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมน้องมาลัยนะครับ น้องมาลัยกับน้องมารวยนะครับ ตัวที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็คือน้องมารวยนะครับ น้องมารวยเกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ น้องมารวยนะครับ ตอนนี้อายุจะเข้า 8 เดือนนะครับ วันที่ 26 ที่จะถึงนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 26 กันยานะครับ ที่จะถึงนี้จะครบ 8 เดือนนะครับ นี่ควาย 8 เดือนนะครับ ตัวแค่นี้นะครับ ควาย 8 เดือน เบิ่งเขานะครับนะ เขาพ่อโอจุนะครับ เขาซ้ำน้ำไม้นะครับ เขากำลังออกนะครับ น้องมารวยนะครับ ตอนนี้ก็สูงประมาณ 120 นะครับ สูงประมาณ 120 กว่านะครับ เป็นควายอ่างนะครับ บ่ค่อยสูงปานใดนะครับ เป็นควายอ่างใหญ่ท้องอุ้มบาทนะครับ ท้องอุ้มบาท เนื้อหนังดีนะครับ แม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับ ส่วนน้องมารวยเป็นสายเก้าเจริญนะครับ พ่อเขาเป็นลูกเก้าเจริญนะครับ เจ้าเอกตาดทองนะครับ น้องมารวยเป็นลูกเจ้าเอกตาดทอง พ่อเขาตอนนี้ก็อยู่ที่อุดรนะครับ อยู่นำพ่อเด็ดนะครับ ศรีธาตุนะครับ นี่นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาเบิ่งการพัฒนานะครับ การพัฒนาการเลี้ยงควายนะครับ จากที่เราเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับ เรามาเบิ่งควายนี่ ก็เฮ็ดให้เซาเมื่อยได้นะครับ ถือว่าเป็นกายภาพบำบัดคลายเครียดอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศคิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีสาน ความเป็นอีสานนะครับ เข้ามาดูควายแล้วก็เฮ็ดให้เซาเมื่อยนะครับ เฮ็ดให้เซาคิดฮอดบ้านนะครับ เห็นควายเห็นบรรยากาศประเทศไทยนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ มาเบิ่งแล้วก็คลายเครียดนะครับ นี่นะครับ ก็หลายท่านที่ติดตามก็เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ น้องมารวยกับน้องธันวานะครับ นี่นะครับ เป็นควายไทยสายพัฒนานะครับ นี่ครับดูเขาครับนี่ควาย 8 เดือนนะครับ เขาแค่นี้นะครับ ควาย 8 เดือน เขาน้อยๆสั้นๆนะครับ น้องมารวยนะครับ อันนี้น้องธันวานะครับ น้องธันวา น้องธันวาก็เกิดเดือนธันวานะครับ เดือนธันวา ตอนนี้ก็ประมาณ 10 เดือนนะครับ ประมาณ 10 เดือน อ๋อ 9 เดือนกัน เดือนนี้เดือน 9 นะครับ ก็ได้ 9 เดือนนะครับ น้องธันวา น้องมารวยไปแล้ว อันนี้แม่มะลิ ตอนนี้ก็ผสมกับเจ้าเพชรสุวรรณนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้ว เป็นการผสมจริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ผสมเทียมบ่ค่อยติดครับ ก็ลองผสมจริงลองเบิ่งนะครับ ผมแนะนำให้ผสมจริง น้องมารวยนี่ก็เป็นลูกพ่อที่เกิดจากการผสมจริงกับเจ้าเอกตาดทองนะครับ ครั้งเดียวติดเลยนะครับ ครั้งเดียวติดเลย บ่ต้องมารอนับรอบนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เลี้ยงควายมือใหม่นะครับ ก็ผสมจริงดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด คันเรามีพ่อพันธุ์ใหญ่ๆใกล้บ้านก็นำไปผสมเลยนะครับ นี่นะครับ จะได้บ่เสียเวลานะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Thank you very much.